ผิดพลาดในวันโอนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่วันนี้คุณจะต้องเตรียมนะ อันแรกก็คือว่าเอกสารนั้นจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องครบนั่นเองนะ ไม่เช่นนั้นถ้าเอกสารไม่ครบก็โอนไม่ได้ และใบแจ้งหนี้ใบปลอดหนี้ต่างๆ ก็อาจจะเกิดว่าเฮ้ยมันไม่มีนะ ใบมอบอำนาจอาจจะไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ต้องเช็คนะ และเอกสารนั้นหมดอายุหรือเปล่านะ ที่สำคัญลายเซ็นนั้นเป็นลายเซ็นเดิมกันไหมคะ หรือว่าการคำนวณค่าโอนผิดพลาดหรือชื่อในแคชเชียร์เช็คนั้นผิด เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะเป็นเรื่องของข้อผิดพลาด ถ้าวันนี้นะเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่สมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็ในวันโอนนะในวันที่ทำการโอนต่างๆ เวลาซื้อขายกันมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นี่คือนะเป็นสาระความรู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ฝากติดตามกันนะคะ ติดตามเพจครูไออสังหานะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็ฝากติดตามกันนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ